ตัวโอนสัญชาติก็ไม่ช่วยอินโดนีเซียฝันสลายอดไปบอลโลกนะฮะจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับอินโดนีเซียนะฮะ ในเกมฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกนะครับก็เป็นรอบที่สามนะครับที่เขาไปเตะที่ซาอุดิอาระเบีย เป็นหกทีมที่ตกมาจากรอบสิบแปดทีมนั่นเองนะครับนะที่ ไม่ได้ตั๋วในเที่ยวแรกมาเที่ยวนี้มาเป็นเที่ยวที่สองนะครับเขาก็แบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับ นะฮะ ก็ มาชิงอีกรอบหนึ่งนะครับมาเอาแชมป์กลุ่มเนี่ย ไปเล่นรอบรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกนะครับ ปรากฏว่าอินโดนีเซียเขาอยู่สายซาอุดิเขาอยู่สายซาอุแล้วก็อิรักนะครับ แต่ปรากฏว่าลงลงเล่นสองเกมแพ้รวดนะครับจบเลยนะฮะเพราะว่าเขาเล่นกันแค่ สองเกมเท่านั้นนะครับจบทีเดียว <laughs> ก็ถือว่าฝันสลายไปนะสำหรับอินโดนีเซียนะครับที่เขาคาดหวังมากเขาใกล้เคียงมากจริงๆนะถ้าพูดถึงนะฮะ เพราะว่าเที่ยวนี้มันเอาไปแปดทีมครึ่งไงสำหรับโซนเอเชียแต่ว่ามาเล่นรอบรอบที่สามตรงนี้อีกอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไปเจอของแข็งแล้วก็ ฝั่ง เอ เอฟ ซี เองไปไปจัดระบบที่มีชาติเป็นเจ้าบ้านด้วยก็คือซาอุดิอาระเบียนะครับเข้าทางเขาเลยนะฮะ ทำให้ก็จบไปแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นรอบสี่ด้วยที่เป็นรอบที่เป็นรองแชมป์กลุ่มมาเจอกันอีกเที่ยวหนึ่งนะครับถึงขั้นนั้นเลยนะถือว่า อกหักจริงๆอ่ะฝันสลายจริงๆสำหรับอินโดนีเซียนะโอ้โหเขาทุ่มทุน ทั้งการดึงแพทริกไคลเวิร์ตมาคุมทีม นะฮะดึงตัวโอนสัญชาติมาเต็ม เต็มทีมยกชุดเลยว่างั้นเถอะ แต่ไม่ได้ครับคุณผู้ชมเออนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะฮะก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกัน เป็นกำลังใจให้นะ เป็นกำลังใจให้ <laughs> นะก็ตามนั้นแหละครับ ว่ากันใหม่ในฟุตบอลโลกเที่ยวหน้าสำหรับอินโดนีเซียนะครับที่ทำได้เต็มที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของ อาเซียน มั้งนะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ตามนั้นแหละครับนะฮะสำหรับอินโดนีเซียที่ทำได้สุดความสามารถแล้วจริงๆสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่อดไปในเที่ยวนี้ครับ